นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา เมื่อกล่าวถึงพระเครื่องหลวงปู่ทวดนั้นเป็นสุดยอดวัตถุมงคลที่สาธุชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความเคารพนับถือ และไม่หยุดที่จะเสาะแสวงหาเพื่อบูชาติดตัวและอาราธนาพุทธคุณ เพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัยและเจริญด้วยสิริสวัสดิ์ทั้งหลาย พระหลวงปู่ทวดได้มีหลักฐานบางส่วนระบุว่ามีอายุในราวสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ผ่านการติดต่อโดยญาณสมาบัติของพระครูวิสัยโสพล หรือพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี การสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดครั้งแรกนั้นเมื่อปีพ.ศ. 2497 เป็นประเภทเนื้อว่าน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากฝ่ายสงฆ์และฆราวาสอย่างกว้างขวาง และส่งผลให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างราบรื่น โดยสามารถสร้างพระพิมพ์ได้ 65,000 องค์ จากที่ตั้งเป้าหมายไว้ 84,000 องค์ ตามจำนวนพระธรรมขันธ์ จุดประสงค์เริ่มแรกนั้นจะสร้างขึ้นมาแค่3พิมพ์คือ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง และพิมพ์เล็ก แต่เนื่องด้วยจำนวนผู้มาช่วยกดแม่พิมพ์มีจำนวนมากมายหลายคน ทั้งนี้จึงขยายแม่พิมพ์ออกไปอีกทั้งพิมพ์กรรมการ พิมพ์พระรอด พิมพ์ชลูด และพิมพ์ต้อเป็นต้น วันนี้จะขอมาบรรยายในหัวข้อเรื่องพระหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ ปีพ.ศ. 2497 เพื่อให้ท่านสมาชิกได้ศึกษาและสะสมไปด้วยความเข้าใจอย่างถ่องแท้ จึงจะได้พระแท้มาครอบครองสมดั่งใจปรารถนานะครับ เพื่อนๆพี่น้องครับ การศึกษาและค้นคว้าเพิ่มเติม ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ยิ่งศึกษายิ่งได้ความรู้นะครับ ยิ่งนักสะสมและนักนิยมพระเครื่องด้วยนั้น ยิ่งหาความรู้จะทำให้เราได้เปรียบคนอื่นนะครับ เริ่มต้นด้วยความศรัทธา ตามมาคือหาวิชาติดตัว และสุดท้ายตามมาด้วยการเสาะแสวงหาเพื่อให้ได้มาครอบครอง และบูชาติดตัว เพื่อนๆพี่น้องพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมการบรรยายได้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากพิมพ์แรกก่อนนะครับ พิมพ์ A หรือที่เรียกว่าพิมพ์ใหญ่หูขีดครับ เรามาชมจุดสังเกตจุดแรกกันเลยนะครับสังเกตเบ้าตาขององค์พระเขาจะมีความลึกและดูเป็นมิตินะครับ ปรากฏเส้นขีดข้างหูทั้งสองข้างครับซึ่งเป็นที่มาของพิมพ์นี้นะครับ นักนิยมพระเครื่องเลยเรียกว่าพิมพ์ใหญ่หูขีดครับ เรามาชมจุดพิจารณาต่อไปนะครับ จะปรากฏเส้นชายจีวรข้างสังคติทางด้านซ้ายขององค์พระ 2-3 เส้นบางองค์ติดชัดบางองค์ก็ติดลางๆนะครับ ให้สังเกตเส้นบล็อกแม่พิมพ์นะครับเส้นที่ผมทำลูกศรชี้ไว้ ส่วนมากแล้วจะปรากฏแทบจะทุกองค์นะครับของพิมพ์นี้ เรามาดูสังคติกันต่อนะครับเส้นสังคติเขาจะมีความคมชัดเจนนะครับลักษณะนูนเด่นขึ้นมานะครับ เรามาชมข้อต่อไปกันเลยนะครับ ลักษณะเท้าขององค์พระเขาจะมีความคมชัดเจนนะครับนูนเด่นขึ้นมาทั้งสองข้างครับ รวมทั้งบัวด้านล่างองค์พระด้วยนะครับเขาจะเป็นแท่งคมชัดเจนนะครับ เพื่อนๆพี่น้องมาชมแม่พิมพ์ในลำดับต่อไปเลยนะครับ พิมพ์ B หรือเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ลึกนะครับ เรามาดูจุดแรกกันเลยนะครับเพื่อนๆลักษณะรายละเอียดบนใบหน้าเขาจะมีความคมชัดเจนกว่าทุกพิมพ์นะครับ และก็มีความชลูดกว่าพิมพ์ A เล็กน้อยครับ ให้สังเกตโหนกแก้มทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับ เขาจะยุบตัวลงหน่อยจะไม่เหมือนโหนกแก้มทางด้านขวาขององค์พระครับ ต่อไปเราจะมาดูจมูกองค์พระนะครับเพื่อนๆ ลักษณะจมูกองค์พระเขาจะมีความสูงโด่งมาเล็กน้อยนะครับ เรามาดูจุดพิจารณาข้อสำคัญครับของพิมพ์นี้ เขาจะมีเส้นขีดใต้ข้อเท้าขวาขององค์พระนะครับจะพบแทบจะทุกองค์นะครับ ลักษณะหัวเข่าทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับเขาจะมีความใหญ่และก็สูงกว่าด้านขวาขององค์พระนะครับ เรามาดูจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับเขาจะปรากฏเส้นลางๆทอดยาวลงมาคู่ขนานกับแขนซ้ายองค์พระครับ ในลำดับต่อไปเรามาชมจุดพิจารณาพิมพ์ C กันต่อนะครับหรือที่เรียกว่าพิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับ เพื่อนๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ลักษณะใบหน้าเขาจะมีความกลมกว่าพิมพ์ B เล็กน้อยนะครับ ให้สังเกตที่หัวไหล่ซ้ายขององค์พระนะครับ เขาจะเป็นก้อนเนื้ออยู่ ซึ่งเป็นที่มาของพิมพ์นี้ พิมพ์ใหญ่หลายจุดนะครับ เรามาชมจุดพิจารณากันต่อนะครับ ลักษณะริมฝีปากขององค์พระนะครับ เส้นตรงกลางริมฝีปากเขาจะเป็นเส้นตรงนะครับ เรามาชมจุดพิจารณาข้อต่อไปกันเลยนะครับ ลักษณะเส้นสังคติของพิมพ์นี้เขาจะไม่นูนเด่นเหมือนพิมพ์อื่นๆนะครับ และปรากฏเส้นสังคตินูนเด่นมาหนึ่งเส้นนะครับ ตามลูกศรที่ผมชี้ไว้นะครับ เพื่อนๆพี่น้องฟังทันไหมครับ พี่น้องท่านใดฟังไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปใหม่ได้เลยนะครับ เรามาชมจุดพิจารณาข้อต่อไปกันเลยนะครับ ผิวผนังเหนือบริเวณหัวเข่าขวาขององค์พระ โดยส่วนมากแล้วที่พบจะไม่ค่อยเรียบตึงนะครับ เขาจะเป็นรอยขรุขระนิดนึง เรามาชมข้อต่อไปกันเลยนะครับ ลักษณะหัวเข่าซ้ายขององค์พระ เขาจะมีความสูงเด่นมากกว่าหัวเข่าทางด้านขวานะครับ ในลำดับต่อไปเรามาชมแม่พิมพ์สุดท้ายของพิมพ์ใหญ่กันเลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่กรรมการครับ โดยพุทธลักษณะของแม่พิมพ์นี้ เขาจะมีความคมชัดมากกว่าพิมพ์อื่นๆนะครับ เรามาชมข้อแรกกันเลยนะครับ จะปรากฏเส้นขีดที่แก้มทั้งสองข้างขององค์พระนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของแม่พิมพ์นี้นะครับ พิมพ์ใหญ่กรรมการนั้นมีหลายบล็อกนะครับ อาจารย์จะขอยกตัวอย่างมา1บล็อกเพื่อมาบรรยายในวันนี้นะครับ เรามาชมจุดพิจารณาข้อต่อไปนะครับ แม่พิมพ์นี้จะปรากฏเส้นลูกตาให้เห็นเล็กน้อยนะครับ รวมไปถึงเส้นไหปลาร้านะครับ ที่ปรากฏเป็นเส้นชัดเจนนะครับ รวมไปถึงสังกตินะครับ เขาจะมีลักษณะเด่นคมชัดเจนนะครับ และบัวด้านล่างองค์พระนั้น เขาจะมีลักษณะเป็นแท่งคมชัดเจนเหมือนกันนะครับ ในลำดับต่อไปเรามาชมด้านหลังขององค์พระเลยนะครับ ทุกท่าน บางองค์ก็ปรากฏเม็ดแร่จำนวนมาก บางองค์ก็ปรากฏเม็ดแร่จำนวนน้อย บางองค์ก็ปรากฏลายนิ้วมือที่ยังมีความชัดเจน บางองค์ก็ปรากฏลายนิ้วมือ ที่เลือนลางขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาขององค์พระด้วยนะครับ สำหรับฐานองค์พระนั้นให้ท่านสมาชิกดูความเป็นธรรมชาติเป็นหลักนะครับ ลักษณะการหดตัวของเนื้อว่านเป็นอย่างไร ลักษณะคราบไขที่คลายตัวออกจากองค์พระเป็นอย่างไร ให้สมาชิกทุกท่านรับชมจากภาพได้เลยนะครับ ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมการบรรยายในครั้งนี้ ขอให้โชคดีมีความสุข สวัสดีนะครับ